เองดูเหมือนของใหม่ไหมเราถามมัน
เออเออใช่
เหมือนของใหม่ไหม
เออเหมือนของใหม่เลยอะ
แต่พี่ซื้อมือสองเลย สวัสดีน้องๆครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่างกร 168 Shop เหมือนเดิม ตัวเสื้อไอเราถาม
<laughs> วันนี้ทำอะไรพี่
นี่ เศษเหล็กกองอยู่นี่ วันนี้มีที่มาพอได้ของเล่นใหม่มาได้ของเล่นใหม่มาเดี๋ยวเราไปดูกัน
อะไรอ่ะ มันคืออะไรพี่
ก็ สิ่งที่ แม่งของต้องมีอ่ะ
เอ้ย
ของต้องมีอ่ะของต้องมี
<laughs> รถเหรอ
โดยเฉพาะไอ้ tuner นะต้องมีพี่ไป หวด dyno ใหม่เอาไว้น้องๆ
เอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง <laughs> ระดับสุลต่าน
เดี๋ยวเราไปดูกันอันนี้ก็เพราะว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่าทำไมต้องมาทำเหล็กอะไรข้างนอก
อ่า
มีเหตุผลอยู่ไปเดี๋ยวตามไป
โอเคครับไปครับ
มาดู เฮ้ย
อันนี้เครื่องอะไรพี่ เนี่ย
อันนี้ CNC เราก่อน เรากัดโลโก้แล้วก็ทำหลายอย่างอยู่แต่วันนี้คืองานกัดโลโก้
โอ้ อันนี้คืองานลูกค้าเหรอพี่
กัดโล ใช่งานส่งลูกค้าไง
อันนี้วาล์วอะไรอ่ะเขาเรียกวาล์วอะไรเนี่ยพี่
มีอันไหนกัดเสร็จแล้ววะ อันนี้สี่วาล์วเซเว็บใส่วาล์วเซเว็บ
โอ้
อ๋อยังกัดไม่เสร็จอ๋ออยู่ในนี้นี่มันกัดเสร็จแล้วเขายังไม่เปลี่ยน
อ๋อเนี่ย โอ้
เดี๋ยวออกมาดูเนี่ยแวะก่อนเลย
แกะดูสดเลยเหรอพี่
ใช่นี่เสร็จแล้วไงต้องเอาฝาใหม่ขึ้น
อ๋อ มันจะฝาเยอะมาก
อันนี้มันทำให้หลายอย่างแต่ว่าวันนี้เรากัดโลโก้
อันนี้สตาร์ทฝาลูกเขาสตาร์ทที่ลูกเท่าไหร่พี่
พี่แนะนำ64อย่างเงี้ยกัดโลโก้เป็นของร้านไง
โอ
เห็นไหม้ เนี่ยก่อนกัดมันก็จะมาแบบนี้
อ๋อคือก่อนอันนี้จะอยู่งี้
ใช่เราก็กัดโลโก้ก่อนเพื่อจะได้แบบเวลาลูกค้าเคลม
อ๋อแต่พอกัดเสร็จจะเป็นอย่างงี้
หรืออะไรเงี้ยเราจะได้แบบ
อ๋อ
รู้ว่าเฮ้ยเป็นฝาของเราใช่
อ๋อแบบรู้ว่าของเราอ๋อ เออ
โอเค
ไป
นี่เรามาดู
ลุยลุยลุย แตนแตนแต
แทบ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 พามเฮ้ย
น เฮ้ย
ใหญ่ไหมอ่ะ
เฮ้ย มีห้องแอร์ด้วยเหรอพี่
เดี๋ยวตัวอยากใหญ่
โหเป็นไงโอเค
เยอะที่ไหนเชี่ย
อ๋อพี่ อธิบายหน่อยพี่อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
นี่คือไดโน่ตัวใหม่
ครับ
ของพี่นะน้องๆ
นี่
ลูกค้าโทรมาจูนรถพอดีเลยเดี๋ยวได้ถ่ายลูกค้าด้วยพอดี
test ตัวใหม่ test ตัวใหม่เออ
นะครับ ก็สำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ใหญ่กว่าเดิม
ครับ อู้
ถามว่ามันดีกว่าตัวเก่ายังไงโอ้โหเล่าทั้งน่าจะทั้งคลิปแบบวันนี้แม่งดีถ้าไม่ดีกว่าเดิมไม่ซื้อมาแน่นอนนะครับเดี๋ยว
อ่า <laughs> เออ
ให้ทายเลยให้เองทายพี่ดีกว่า
อืม
คิดว่ากี่บาทอ๋อนี่เฉพาะนี่
เอาแค่ตรงนี้เหรอ
เฉพาะนี่เฉพาะนี่มันได้แค่นี้มันได้มาแค่นี้
ไม่แต่คือที่ผมสังเกตคือมันมีจอใหม่
ซื้ออันนั้นซื้อแยกอีก
อันนี้ซื้อแยกเหรอ
มันไม่แถมมานะ
อ๋อเขาไม่ได้แถมมา
ไอ้นั้นก็คอมจอก็โดนไปมี20,000 กว่า
โอ้โห
ใช่
อืม
คิดว่าเท่าไหร่เนี่ย
แสนไป
แสนปะ แสนหมายถึงแสนเดียวเลยเหรอ
แสนนึงอ่ะ
แสนหนึ่ง
เออ
เอาเชือกไว้ดีกว่ามั้ง
โอ้โหโอ้นี่เชือกทองใช่ไหมที่เห็นนะ
ใช่แต่จริงๆเฮ้ยเองดูเหมือนของใหม่ไหมเราถามมัน
มัน เออเออใช่
เหมือนของใหม่ไหม
เออเหมือนของใหม่เลยอ่ะ
แต่จริงๆพี่ซื้อมือสองเลย
นี่เหรอสภาพมือสองอุ้ย
<laughs> จริงเหมือนใหม่ไหม
เหมือนมากเหมือนใหม่มาก
ใหม่มากอ่ะเอางี้ดีกว่าบอกว่ามือหนึ่งแม่งขี้โม้ว่ามือหนึ่งแม่งยังได้อ่ะ
เออ
แต่จริงๆซื้อมือสองมาคือเจ้าของเก่าเขาซื้อมาแล้วเหมือนเขาล้มโปรเจกต์
อ๋อ
อะไรประมาณนั้นอ่ะเขาก็เลยแบบ
ครับอืมอืม
เขาก็เลยขาย
อ๋อก็เลยขายมา
ออกมา ใช่ตัวนี้จริงๆถ้าซื้อใหม่เลยเขาเรียกว่า Dyno Nap รุ่น
อ๋อ
320 หมายถึงรับแรงม้าได้320แต่ก็เกินไปได้นิดหน่อยเอาเป็นว่า
อ๋อ อ๋อ
400 ม้า
อ๋อ
ถามว่ามอไซค์400 ม้าเนี่ยก็
<laughs> แรงเลยโหรถไหลวะน่ะ
เอาเป็นว่าคือ S พันน่ะจูนสบาย S พันจะอยู่ประมาณ200
อ่า
กว่าม้า
อ่า
เอาเป็นว่าเพื่อนๆที่มีบิ๊กไบค์คือมาใช้ไดโน่พวกนี้ไปเลย
อ๋อ มา ใช้ได้ใช่ไหมอ๋อติดต่อได้
ใช่ก็คือพูดถึงเรื่องม้าก่อน
อ่า
แรงม้าก่อนราคาถ้าซื้อใหม่ตอนนี้ก็ประมาณ 300,000 ปลายๆเฉพาะไอ้นี่นะถ้ารวมคอมก็ประมาณเอางี้ดีกว่า
หู เชดโด
400,000 400,000 ประมาณ 400,000 รถคันหนึ่งอย่างนี้ดีกว่า
<laughs> ใช่เหรอ หู
มันสามารถจูนบิ๊กไบค์ได้ด้วยไงมันคือ 300 กว่าม้าก็เลยมาซื้อทีเดียวให้มันจบเลยแล้วทีนี้ก็บางคนมาถามว่าพี่แล้วจูนรถเล็กได้ไหมสบายไม่เกี่ยวเพราะว่าตัวนี้เขาเรียกว่ามีโหลดไฟฟ้าเว้ย
เออ เออ สบาย คืออะไรพี่
ก็คือแบบอยากให้มันหนืดอ่ะ อยากให้มันเบาตั้งได้เลยหรือนี่ฟังก์ชันแม่งที่แบบฟังก์ชัน
อ๋อล้อเหรอหมายถึงล้อ อ๋อ ฟังก์ชันฟังก์ชัน <laughs> โอ้
ฟังก์ชันแม่งที่แบบสมมติพี่ผมเมื่อกี้อาทิตย์ที่แล้วผมไปเที่ยวทับเบิกแม่งรถผมขึ้นเกียร์3ทับเบิกไม่ได้
เออ เออ
ไดโน่ตัวนี้จำลองทับเบิกได้เลย
เฮ้ยเจ๋ง
เรามาดูนี้ตรงนี้จำลองยังไงเดี๋ยวเข้ามาดูจอเห็นจอเปล่า
อ๋อคือ อ่ะ โอเค โอเค
ตัวนี้มันจะมีโหลดซิมเว้ยตรงเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยเขาเรียกว่าปรับองศา
อ่า อ๋อ
ก็คือถนนจะให้มันเอียงเท่าไหร่
อ๋อ
สมมติทับเบิกน่าจะมี15องศานะผมจะพี่จำผิดนะ ถูกผิดยังไงก็เม้นมาบอกด้วยหมายถึงถนนมันเอียงมันตั้งอ่ะเท่าไหร่อย่างเงี้ยแต่ผมจำคิดว่ามัน10กว่าองศาเลยก็คือแม่งตั้งอ่ะ
อ่า อ่า อ่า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  อ่าอ่า อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งตัวนี้เป็น10ก็คือความหนืดไดโน่มันก็จะปรับเลย
อ่า อ๋อหมายถึงปรับล้อหลังใช่ไหม
คือสมมติรถ ใช่สมมติรถเราแม่งขี่ทางเรียบแม่งเกียร์3เกียร์4สบายใช่ไหมขึ้นทับเบิกเย็ดเข้มันต้องขึ้นเกียร์1 บางคันจริงๆนะต้องขึ้นเกียร์1จริงๆนะ
อ๋อ อ่า <laughs> ใช่ ใช่ใช่บางทีแบบขึ้นไม่ไหวก็มี
นั่นแหละ เรากลับมาบ้านเราจะทำการบ้านเราจะแก้พี่ไปรอบนี้ผมอยากให้รถมันขึ้นเกียร์3ได้
อ่า อ่า
เราก็สามารถตั้งโหลด
อ๋อ
ได้ให้มันใกล้เคียงได้แล้วก็สามารถไม่ต้องทำเครื่องก็ได้อาจจะไล่สเตอร์เฉยๆไล่สเตอร์บนเนี้ยว่าให้มันอ๋อคือเกียร์3 มันขึ้นได้นะคนจะ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ๋อ อ่าอ่าอ่าอ๋อมันไล่สเตอร์ได้ตรงนี้เลย
ใช่เพราะตัวนี้มันตั้งโหลดได้จริง
อ๋อ อืม
อันนี้คือแบบความชันถนนใช่ไหมทีนี้มาดูกันต่อมา
อ๋อ
น้ำหนักรถ
อ่า
น้ำหนักรถ
อ๋อมีน้ำหนักรถด้วย
กรณีแบบรถเชง
อ่า
แม่งไปไล่อยู่ไปหมอบอยู่วิ่งเท่านี้กี่วินาทีกี่ GPS
อ่า
แล้วดันมาชั่งน้ำหนักเอ้าไอ้เหี้ยน้ำหนักเกิน
อ่า
5 กิโล
อ่า
สมมุติหรือ เวลาแข่งขันเขาจะมีรุ่นน้ำหนักรถใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
135 120 ทีนี้จะเปลี่ยนรุ่น
อ่าอ่า อ่า
เฮ้ยอยากรู้ว่ารถอ่ะมันจะ แรงม้าจะได้เพิ่มไหม
อืม
หรือว่าเวลามันจะดีขึ้นไหมก็สามารถได้สมมุติเราก็จูนเบื้องต้นก่อนก็คือตั้งน้ำหนักรถเป็น 150ว่าไปแล้วเราก็เปลี่ยนน้ำหนักใหม่
เออ อ๋อ อ่า อ่า อืม
โหลดมันก็จะทำการคำนวณใหม่ มันก็จำลองให้ใหม่อีก
อืมโหดีเลยอ่ะ
อันนี้คือน้ำหนักรถ
เราจะได้ไม่ต้องไปแบบ test ถนนแบบอะไรพวกนี้ด้วยอันตรายเรา
ใช่ทีนี้เวลาที่เขาดีถามว่าเฮ้ยเราจะรู้ยังไงก็คือเราต้องไปลองขี่มาก่อน
เออ
กรณีรถที่มันคำนวณความเร็วจากล้อหลังอ่ะ
เออ
มาปั่นมันจะง่าย
อ๋อ
ไฟเลี้ยวบังลม
เออ
ไฟเลี้ยวบังลมอะไรอีกอะรถที่ไม่ได้จับไมค์ที่ล้อหน้า
เออเออ
จะแม่น
เออ มันจะ
แต่ถ้าคันอย่างประวานเงี้ยมันจับ
เออ
เรือนไมค์ที่ล้อหน้าใช่ไหม
อ๋อคือจับล้อหน้าเอา
มันก็จะลำบากหน่อย
ลำบากหน่อยใช่
ไปถึงแบบเราจะเทียบว่าความเร็วมันต่างไม่ต่างเงี้ยแต่ถ้าพวกบิ๊กไบค์
เออ เออ
PCX ไฟเลี้ยวบังลมอะไรอย่างเงี้ย
เออ ที่จับล้อหลัง
ที่จับล้อหลังอะทุกรุ่น MSX อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แม่งเห็นผลแบบคือแบบแน่นอนคือเราไปขี่ก่อนไงไปขี่สมมุติเราไล่เส้นนี้ไปขี่เลยไปขี่จริงๆก่อนจูนไปขี่จริงๆก่อนทำอะไรทุกอย่างเลย
อืม เออ เออ
ได้140เราก็มาตั้งตรงนี้ค่อยๆปรับค่าปรับค่าปรับค่าให้มันได้140 ปุ๊บแล้วเราค่อย
เออ เออ
modify ทีเนี้ยเราค่อยจูนค่อยเปลี่ยน
อ๋อ
cam เปลี่ยนเคิมถ้าตรงนี้มันขึ้นเป็น135ไปขี่จริงๆก็มันขึ้น 135 ขึ้นใช่แต่เราสำคัญต้องตั้งตอนแรกให้มันได้ก่อน
เออ อ๋อคือมันเห็นผลได้เลยอ่ะ อ๋อต้อง เออเออ
แต่ก็ว่าเดี๋ยวหาวิธีว่าไอ้พวกปลาวาฬนี่ต้องทำยังไง
อ๋อเออ
ผมอาจจะต้องซื้อเซ็นเซอร์ จักรยานอะมาใส่
ใช่ได้พี่
ก็ติดจับล้อหลังของลูกค้าไงเราก็ไปขี่ก่อนแล้วก็ดูว่ามันเท่าไหร่
อ๋อเราก็ เออเออ
มันเท่าไหร่แล้วเราก็มาเอามาจับบนนี้
เออ เออ
เอามาจับบนนี้ตอนเราปั่นบนนี้ที่ล้อหลัง
เออ อืม โอ้
ก็ต้องเดี๋ยวขอเวลาก่อน
อืมใช่เพราะว่าเพิ่งมาใช่ไหมพี่เพิ่งมา
ใช่เพิ่งมานะครับ
เออ
ก็ ส่วนฟังก์ชันหลักมันมีแบบเจ๋งๆเนี่ยคือเนี่ยแค่นี้พี่ว่าโคตรเฟี้ยวถามว่าตัวเก่าทำได้ไหม
เออ ใช่ ไม่ได้
ไม่
อ๋อตัวเก่าที่จูนไม่ได้
ได้เลยคือแบบตัวเก่าเนี่ยต้องใช้แบบวิชามารอ่ะแล้วแม่งแบบต้องแบบกะ
<laughs> เออ ต้องงมต้องงมหน่อย
ต้องกะใช้คำว่ากะ
<laughs> ใช่ใช่
เอาแล้วก็ไปขี่อีกต้องไปขี่อีก
เออ เออ
แต่อันเนี้ยผมการันตีเลยว่า
ได้แน่นอน
ใกล้เคียงกว่าอันนั้นแบบ
99%
โอ้โห น่าจะได้ดีกว่า
เออ
น่าจะได้เลยดีกว่า
เออ
เลยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ การเก็บค่า AF อ่ะคือส่วนผสมน้ำมันกับอากาศ
เออ AF คืออะไรพี่
น้ำมันกับอากาศอ่ะ
อ๋อ
น้ำมันหนามันบางไงเอาพูดง่ายๆเนาะหนาบางคือเราจูนบนพอดีบนแท่นเนี้ยเท่าที่ผมเคยไปลองใช้ก่อนซื้อนะจริงๆเราไปลองใช้ของคนอื่นก่อนซื้อโอ้โหแม่งโคตรแม่นเลย
อ๋ออ่าเออเออ เออ เออเออ เออ แม่นเลยพี่
คือแบบใส่บนนี้ยังไงไปลงบนถนนแม่งโอ้โหแบบ
เห็นภาพเลย
ถ้าเราตั้งโหลดใกล้อ่ะคือแบบแม่ง
เออ ลำบากเลย
ใกล้เลยแต่เป็นแท่นเก่าเนี่ยแม่งต้องกะ
เออ เออ
เอาก็คือแบบเขาเรียกว่ามัน
อืม
มันก็โอ้โหราคาหลักหมื่นกับราคา
เออเนาะอย่างว่าแล้วของใช่ใช่
มันต่างกันนะเอางี้ดีกว่าถามว่าไม่ซื้อนี้แต่แรกไม่มีตังค์เว้ย
ใช่ <laughs> สปอนเซอร์สปอนเซอร์ <laughs> ขอสปอนเซอร์นะครับ
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เอาเป็นว่าเพื่อนๆมีรถเล็กรถใหญ่รถอะไร
อ่า
มาลองมาใช้บริการ
ได้
ค่าบริการเท่าเดิม
เท่าเดิม
remap 1,500เหมือนเดิม
โห โคตรคุ้มจริงคุ้มนะ
แหมโคตรคุ้ม ทำให้คิดเหมือนเดิมเพราะจริงๆแล้วผมบอกผมซื้อมาช่วยผม
ใช่ปะ เออ
ซื้อมาช่วยผม
พัฒนาตัวเราด้วยใช่ไหมพี่
ให้เราจูนเสร็จง่ายๆดีๆ
เออ ใช่ลูกค้าประหยัดเวลาด้วย
เดี๋ยวลูกค้าก็ เป็นกำไรลูกค้าไปกำไรลูกค้าไปเหมือนเดิมกล่อง
อ่า
stand ก็จูน1,000เหมือนเดิม
เออ
remap 1,500 ราคาเดิมครับแต่
อ๋อ
dyno เทพขึ้น
อ๋อ
dyno
รถแข่งก็มาได้ใช่ไหมพี่
รถแข่งมาได้แล้วฝากด้วยสำหรับทีมรถแข่งที่แวะเวียนมาดูหรือน้องๆในทีมรถแข่ง
เออ เออ ครับ
ผมจะเปิดรับสปอนเซอร์ที่รายการแข่งขัน
อืม
อิงรายการขอเป็นอิงรายการใหญ่ๆอย่าง NTO หรือรายการรองลงมา
เออ
ผมจะเป็นสปอนเซอร์เรื่องจูนให้ฟรี
โอ้
รุ่นละทีม
รุ่นละทีม
สมมุติคันนี้ลง6ชัก5 ผมก็จะช่างนี้เอามาแล้ว
เออ เออ
ผมก็สปอนเซอร์6ชัก5 เฉพาะทีมนี้ทีมเดียว
อ๋อ อ๋อคันเดียวหรือว่าทั้งทีม
ส่วน ทีมเขาแต่รุ่นนี้ในรถ6ชัก
อ๋อ โอเค
5ส่วนทีมอื่น59ชัก5ก็ทีมนี้สมัครมาผมก็เอาไปดูทีมนี้ให้
อ๋อ เออ
หรือทีมนั้นใหญ่จริงมันเอาทุก weight เขาจองก็แล้วแต่ถ้าจองก็ให้หมด
เออ อ๋อ
แต่ว่าคือเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นละทีม
เออ
จูนฟรี มาได้เลยก็คือมาเป็นสปอนเซอร์ผมเป็นสปอนเซอร์ให้
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เวลาไปสนามก็จะไปช่วยอีกถ้า
อ๋อ
ว่างตรงกันก็จะไปช่วยที่สนามอีก
อ๋อ โอเค
ได้หมดนะทั้งรถเชงก็มีให้ถ้ามีโปรไฟล์มาพอนะ
ได้หมดเออ อ่าอ่าอ่า
มีโปรไฟล์มาแบบแข่งจริงๆไม่ใช่แบบคิดอยากแข่งวันนี้ไม่
มี อ๋อ กิ๊กก๊อกอ่าอ่าแล้วก็มา
<laughs> อยากแข่งนะอย่างเงี้ย
<laughs> โอเค
แข่งตลอดได้เลยครับมาได้เลยนะครับ
เออ เออ
โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลองปั่นดูกันว่ามันเฟี้ยวยังไงโอเค
โอเค ได้ครับ ได้
โอเค เดี๋ยวเรามาดู
รู้เรื่อง
ฟังก์ชันล็อกรอบเดี๋ยวเราสวิตช์ไปดูรอบ เดี๋ยวเราสวิตช์ไปดูรอบที่ เราสัก มันจะชอบสะดุดตรง 5,000 รถ
ประมาณ5,000ปุ๊บ
เนี่ยผมล็อกไว้แล้ว อยู่ 5,000 ตลอด
อ๋อคือมันก็บิดไม่ออกเลย
ใช่ก็มันจะล็อกไว้ 5,000 นี้เราก็จูนเก็บไปเลยว่า
อ๋อ
5,000 น่ะ มันสะดุดตรงไหนอะไรยังไงเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
มันจะดีมาก
อ๋อ
คือประมาณนี้จริงๆเราเนี่ยเห็นไหมถ้าพอเราดูแรงม้าเราดูแรงม้าแม่งเท่ากัน
เออ
แต่ถามว่าเราเอาอันไหนเราก็ต้องเอาอันสีเขียวเข้มเนี่ย
เอาใช่อันที่ดีสุด
ที่สีจืดๆอ่ะเพราะว่าเส้นมันตกช้าม้ามันอยู่ไกล
อ่า ครับ อ๋อ
นี่คือการดูเบื้องต้นโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับ
อ๋อ ครับผม
น้ำมันเครื่องต้องน้ำมันเครื่องเอนดูโร
นี่
ขึ้นเขาอย่างเงี้ย
เออ
ผมบอกเลยแม่ง test ได้อย่างเงี้ย
เออ
ผมบอกให้ถ้าน้ำมันเครื่องไม่ดีแม่งตั้งโหลหนักๆแม่งลื่นเลย
อ๋อ
ผมบอกให้คลัตช์ลื่นนี่เนี่ยถ้าแบบขึ้นเขาเน้นแบบขึ้นเขาหนักๆยาวๆเพราะผมมาชอบขี่เที่ยวปีใหม่ตลอดโซนเหนือผมจะใช้เบอร์ 50 ใช่เพราะแม่งโอ้ไต่เกียร์1
มัน W เท่าไหร่พี่ เออ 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 อ๋อเบอร์50 W 50
2 1 2 3 1 2 3แม่งเครื่องแม่งโคตรร้อนผมจะบอกให้เครื่องคือระเบิดก็ระเบิดเลยนะผมจะบอกให้
อืม มันจะรู้สึกได้เลยใช่ไหม เออ เออ เออ
บางคนเขา save เครื่องเขาก็ไต่เกียร์หนึ่งแบบชิวๆโอ้โห
เออ เออบางทีรถแรงนี่ก็ต้องอยู่ที่น้ำมันเครื่องนะพี่นะ
มันมีส่วนเยอะมีส่วนเยอะ
ใช่ไหมมีส่วนเยอะเลยใช่
ก็ฝาก Enduro ด้วย
ได้
ใช้ดีแน่นอน
จัดไป
โอเครู้เรื่อง
ครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ
เจอกัน
ช่างกอ168 Shop ชอบออกทริปเพราะในเมืองมันแสบปอดขับตอนแดดออก ขับไปแตะหมอก ขับยังกะอัดในตรัสเป็นแปดล้อ